อ่ะลูก จะเริ่มแล้วนะลูกนะฮะจะเริ่มแล้วลูกอ่า วันนี้ป้อมาแบบเรียบร้อยเลยนะเพราะว่าเออมีคนเขาบอกมาว่าโปรต้องเป็นถึงระดับโปรแล้วเนี่ยเราต้องเรียบร้อยลูกวันนี้โปรก็มาแบบว่าเออเรียบร้อยเลยนะลูกนะอะไรนะลูกฮะสามสองอะไรอะลูกเอ้ยหวยออกแต่ว่าไปแล้วโดนกินนะนี่พูดทำไมอะพูดแล้วก็โอ้ยเสียดายแล้วอะนายต้าเปื่อนะออกมันนั้นไม่ได้อะลูกนะใส่ร้อยคูณร้อยไปเนี่ยเออตายอย่างเนียนเจ๊กๆเลยลูกเอ้ยวิ่งสามมาได้รอบเนี้ยพ่อเนี่ยโอ้ยเหนื่อยเลยลูกเอ้ยเออนะเมื่อไหร่จะเริ่ม เออพ่อไม่เริ่มสักทีเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะคันขี้หูเหลา
That's my best friend.
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะจ๊ะ
นักเรียนทุกคน please stand up. Good morning, teacher.
Good morning teacher. อ่ะ Good morning student ทุกๆคนนะอ่ะ Good morning นะ Good morning วันนี้ก็มาเจอกับโปรแบรี่อีกแล้วโปรคอมเพรสเซอร์แบรี่นะ student นะอ่ะวันนี้เราก็มาเข้ากับรายการวิเคราะห์วิแคะซีซั่นสอง อี พี ศูนย์ วงเล็บเปิด ตรวจการบ้านแล้วก็วงเล็บปิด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 นี่เป็นไง student วันนี้โปรก็มาแบบว่าเรียบร้อยนะ student เพราะว่าเออ student บอกว่าเอ้ยระดับโปรมาเนี่ยต้องให้มีความน่าเชื่อถือใช่ไหม student โปรก็เลยบอกอืมเราต้องเป็นคนเรียบร้อยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ student ไงใช่ไหม student วันนี้ก็เลยมามันมาแบบว่าเรียบร้อยเลยวันนี้โปรมาแบบเรียบร้อยที่สุดแล้ววันนี้นะ student นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่นะวันนี้โปรก็มากับน้องมุชาเหมือนเดิมแล้วเนี่ยอ่านั่นแหละคลิปที่แล้วเลย
Okay.
student เราทำการไอ้นี่กันมาแล้วสอนเรื่องแนวรับแนวต้านใช่ไหมอ่าแล้วท้ายคลิปเนี่ยโปรก็ให้การบ้านทุกๆคนไปเลยใช่ไหมว่าให้ไปส่งในแฟนเพจแบร์เตเตอร์ของพี่หมีเขาอะไรใช่ไหมแล้วก็มีอ่านักเรียน student ที่ว่ารักการเรียนเลยนะส่งการบ้านมาโปรดีใจบึดโอเคโปรก็จะสอนนะไอ้คนไหนที่ทำมาไม่เรียนแล้วไม่ยอมทำการบ้านส่งเพื่อนเนี่ยส่งตามเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวโปรหักกินพิสัยให้หมดเลยพวกเนี้ยมัวแต่เที่ยวมัวแต่เล่นกันนี่ต้องจริงจังนะ student นะเอออะไรนะลูกเบาลงหน่อยเดี๋ยวไม่เรียบร้อยโอ้ยขอโทษ student ขอโทษลูกเออดีแล้วที่ลูกช่วยล้างพ่อไว้นั่นแหละ student ทุกๆคนเราต้องทำการบ้านส่งนะมีนี่แหละเราจะได้เข้าใจไงว่าเอ้ยเด็กนักเรียนเนี่ย student คนนี้เข้าใจที่โปรสอนใช่ไหมเรื่องแนวรับแนวต้านเพราะมันสำคัญใช่ไหม student แล้วพวกเธอไม่ส่งกันเนี่ยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้ไปทำเที่ยวทำเลอทำเต้าแล้วไปเตะแล้วแพ้ขึ้นมาเนี่ยแล้วดูแนวรับแนวต้านไม่เป็นแล้วมาแพ้ไปไปเตะแพ้ไปนั้นนะเออเข้าใจไหม student เอออะไร ดังไปอีกแล้วเออนั่นแหละ นั่นแหละ student เอ๋ยเดี๋ยววันนี้ก็เราจะไปตรวจการบ้านกันก่อนที่เราจะไปตรวจการบ้านเพื่อนๆกันเนี่ยอย่าลืมนะ student กดไลค์กดแชร์ให้โปรด้วยวันนี้รอบที่แล้วขอไปเท่าไหร่ห้าพันไลค์รอบนี้ขอหมื่นไลค์ไปเลยนั่นเอาขอไปเยอะนะกดแชร์เยอะๆให้โปรกันสำหรับอ่า people ที่ผ่านไปผ่านมานะหรือว่าเออผู้คนที่สนใจนะเอ้ยว่าไอ้นี่เขาทำอะไรนี่มี student แล้วมีโปรจะสอนอะไรแล้วอยากจะเทรดเหมือนกับเพื่อนๆบ้างแล้วอยากจะเป็น student ของโปรเนี่ยอ่าไปแลข้างใต้รายละเอียดเลยนะมีอ่าใต้ description เนี่ยเออสามารถกดสมัครได้ขอแค่มีอีเมลมี Gmail มีอะไรเนี่ยยาฮูยาฮูคนลงมันไลน์อะไรเอาไปสมัครได้หมดเลยนะ student นะขอแค่ว่าเออมีมีบัญชี Gmail อีเมลอะไรนะ student นะก็จะสามารถไอ้นี่ได้เลยโอเคไหมอ่าเดี๋ยวต่อไปแล้วเราก็จะไปนี่แล้ว student เลยดูการบ้านของเพื่อนๆกันวันนี้โปรก็จะให้คะแนนด้วยเฮ้ยคะแนนของเราวันนี้เต็มสามดาวเลยนะเพราะโปรให้ส่งคนละสามออเดอร์สามภาพนะใครได้สามดาวนี่คือ the best เออเข้าใจไหม student ให้สามดาวเลยโอเคไหมวันนี้นะโอ้ยต้องเป็นคนเรียบร้อยเนี่ยเป็นแบบอย่างให้ student เดี๋ยวขอเฉยผมก่อน อ่า student ทุกๆคนอ่ะไปเราไปอยู่ที่หน้าจอกันไปไปแลการบ้านของเพื่อนๆกันนะใครที่ส่งมาเธอได้คะแนนจิตพิสัยดีด้วยไอ้พวกที่ไม่ส่งมัวแต่เที่ยวเล่นอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวโปรหาให้เมทีพวกเนี้ยเออแล้วอย่ามาเที่ยวทำเต้านะทำเต้าทำเลิดไปกดไม้ใหญ่แล้วแพ้ขึ้นมาอย่ามาร่ำหัวโร้งหัวร้อนนะอย่ามาฟ้องโปรกันไอ้พวกเนี้ยเออโอเคแค่นี้ไปที่หน้าจอกันได้เลย student
That's my best friend.
เออเป็นไงล่ะ student โปรก็ warp มาได้หน้านี้เลย student เหอะ <laughs> อันนี้เลยนะ student ก็มาหน้านี้แล้ว student เหอะก็คืออ่าหน้าแฟนเพจของโปรอ่ะนะแฟนเพจแบร์เทรดเดอร์นะ <laughs> แฟนเพจนี้ใครยังไม่ติดตามนี่ไปกดติดตามได้นะ student โอเคไหมอ่าและทีนี้นี่ student นี่อ่าหน้าเพจนี่แลรูปหน้าไอไอหมอนี่มันหน้าตาดีนะไอ student นะ <laughs> ก็เข้าไปเลได้เนี่ยมากดไลค์กดติดตามนะกดติดตามมากดทีเดียวนะ student พอกดอ่ะตอนกดอ่ะกดกดทีเดียวนะอย่าไปกดสองทีถ้ากดสองทีมันจะเด้งนะเข้าใจไหม student โอเคนะ
Okay.
student คือถ้ามากดกดไอ้อย่าอะไรตาโอ้ยติดพ่อเกินไปแล้วลูกเอ้ยผู้ฉังอย่ามาชอบเขาใช้คอพ่อจะกระเดียวไหมอ่านี่ก็นี่เป็นโพสต์ที่โปรไอ้นี่ไว้นะ student นะให้คนมาส่งการบ้านกันอ่าเดี๋ยวเราไปแลคนแรกเลยอ่ะคนแรกเอาใครดีอันนี้เด็กชายนาราธิปส่งการบ้านโอ้โหสวยมากเลยโปรจะทำให้แลนี่อ่าของเด็กชายนาราธิปนี่การบ้านข้อแรกนะนี่ตีแนวปุ๊บพันนี้เอาเราเรียนแนวต้านก่อนที่เราเรียนกันมาใช่ไหม student แนวต้านแนวแข็งแรงใช่ไหมคือแนวแข็งที่เราเรียนกันในคลิปที่แล้วเนี่ย student คือการตีแนวเนี่ยมีสองสองแนวเข้าใจไหม student มีสองแนวนั่นก็คือแนวแข็งแรงกับแนวสำคัญเข้าใจไหมแนวแข็งแรงดูยังไงบ้างทดสอบหลายครั้งแล้วไม่ผ่าน นั่นแสดงว่าเขาแข็งแรงกับสามารถเปลี่ยนเทรนได้นั่นเองคือเทรนเป็นขาขึ้นมาปุ้ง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 ไปชนแนวปุ๊บอยู่ดีล่วงลงมาอ้าวอันเนี้ยเป็นเปลี่ยนเทรนนั่นเองหรือว่ากราฟกำลังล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 งพอถึงพื้นเลยนี่ถึงพื้นเลยแล้วมีแรงชื้นกลับตีกลับขึ้นมาแล้วกราฟเปลี่ยนจากเทรนลงเป็นเทรนขาขึ้นได้เนี่ยแสดงว่าเทรนเนี้ยเอ้ยนี่แหละคือแนวแข็งแรงเลยตรงนี้เลยสามารถเปลี่ยนเทรนได้นั่นเอง student สองคือแนวสำคัญแนวสำคัญคืออะไรคือเปิดกราฟมาปุ๊บเราไม่ต้องสังเกตเราเห็นได้เลยอันนี้คือสำคัญนะอันนี้แต่เราไม่ค่อยได้ใช้กันเข้าใจไหมเพราะมันรอนานเออเราใจร้อนเราเป็นเยาวรุ่นเนี่ย
Okay.
student อะไรนะลูกเบาๆหน่อยเออโอเคนั่นแหละเราต้อง keep look หน่อยนะ student วันนี้อืมต้องพูดหลายครั้งอันเนี้ยของเด็กชายนาราทิพย์เป็นยังไงบ้างการบ้านอืมนี่กราฟนี่เป็นขาลงลงมาเลยเห็นไหมขาลงลงมาเลยเห็นไหม student ปุ๊บพอมาถึงจุดนี้ป้าบเขาให้นี่อ่าตีแนวอ่าถูกต้องเราตีที่เนื้อกับตีที่ใช่อ่าสวยงามแล้วกราฟนี่เป็นไงพอเป็นขาลงลงมาอ่าเธอนี่ขยันดูคลิปแสดงว่าดูคลิปดีมากนะนาราทิพย์นะนาราทิพย์นี่พุ่งขึ้นไปนี่เปลี่ยนเทรนไหม student เปลี่ยนอ่าแสดงว่านี่ถูกต้องเลยอันนี้อ่าถูกต้องปุ๊บพอขึ้นไปนี่เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม student นี่ที่เราเรียนกันเป็นยอดทำ high นี่อ่าแล้วก็ทำจุด low อ่าจุด low ต่ำกว่าไอ้สูงกว่าจุดเดิมเห็นไหม student อ่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นเลยเห็นไหมนี่เปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นปุ๊บทำ high ใหม่นี่ใหญ่กว่าเดิมปุ๊บพอมาถึงจุดนี้เห็นไหมกราฟลงอ่ากราฟลงแสดงว่าตรงนี้มีแรงขายอยู่เห็นไหม student เลยเปลี่ยนกราฟลงเด็กใจนาเรียนาราทิพย์ก็เลยตีแนวตรงนี้ปั้งเข้าให้เห็นไหมอ่าแสดงว่าอืมใช้ได้นะอ่าแล้วก็ตีที่ใช่อ่าถูกต้องเตออาตีได้แล้วหนึ่งดาวเลยหนึ่งคะแนนเลยนาราทิพย์สุดยอดเธอตั้งใจเรียนมากโอ้โหแค่การบ้านอ่ะข้อแรกตรวจปุ๊บก็รู้เลยว่าเธอตั้งใจเรียนสุดยอดมากเลยนาราทิพย์เอ๋ยโอเคมาดูข้อที่สองของเด็กชายนาราทิพย์กัน student โอ้โหนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับออเดอร์แต่เดี๋ยวนี่ตีช่วงเวลาเดียวกันมีสกุลเงินคล้ายๆกันมันจะวิ่งคล้ายๆกันเนี่ยเหมือนเมืองกู้กู้แต่เดี๋ยวของเด็กชายนาราทิพย์ก็มีลงท้ายด้วย เจ พี วาย ใช่ไหมกราฟมันก็จะวิ่งคล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกันหมดนะอันนี้ก็เป็นแรงขายอ่าเห็นไหมแรงขายมาปุ๊บแล้วก็กราฟมาชนแรงตรงนี้แล้วกลับขึ้นไปอ่ะเห็นไหม student เด็กชายนาราทิพย์ก็ตีไส้อ่าตีเนื้ออ่าพันเนี้ยแล้วก็พอกราฟกลับขึ้นไปใช่ไหมปุ้งชนตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเทรนลงเป็นเทรนลงอ่าเด็กชายนาราทิพย์ก็แต่อ่าตีนี่โอ้โห student very good เก่งนาราทิพย์เธอได้ไปแล้วสองดาวเก่งมากอ่านี่แหละนี่คือการ student คนอื่นแลนะนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะในการตีแนวเนี่ยแสดงว่านี่แหละคือแนวที่ดีสามารถเปลี่ยนเทรนได้อย่างเงี้ยคือแนวแข็งแรงสุดยอดแจม student เหรอใจนาราทิพย์เธอได้สองดาวแล้วนะอันนี้เธอเก่งมากนาราทิพย์เธอเก่งมากโป้งมาดูข้ออันนี้โอ้โห
Okay.
student เหรอเด็กใจนาราทิพย์ตี ตีอืมกราฟคล้ายๆกันนะ student นะอ่านี่ออเดอร์ที่สามนี่เรามาแลอ่าอ่านี่เด็กชายนาราทิพย์อัดดูแนวต้านก่อนแนวต้านนี่กราฟขึ้นไปปุ้งใช่ไหมปุ้งขึ้นไปเลย student ปุ้งขึ้นไปปุ๊บทีเนี้ยอ่าตีที่ใช่อ่ะถูกแล้วอ่าตีที่เนื้ออ่ะถูกแล้วกราฟลงมาอ่าถูกใช่ไหมแต่อันเนี้ยแนวแนวนี้อ้าวเนื้อเนื้อแดงนี้เนื้อเขียวนี้อ่าโปรให้ถูกนะเพราะว่ากราฟกลับขึ้นไปตรงนี้นะเป็นเทรนย่อยเป็นกะขึ้นขึ้นไปอ่าโปรให้ถูกแต่ตรงนี้แนวล่างนี่ student เอ๋ยอ่าเด็กชายนาราทิพย์เธอต้องตอบครูให้ได้นะว่าอันเนี้ยคืออะไรเนี่ยแนวเส้นในนี่เนี่ยเส้นอะไรเนี่ยเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่หรือเส้นบะหมี่โปรไม่กินนะอ้วนโปรกินเส้นเส้นเออ นะเช่นนี้เธอไม่มีที่มาที่ไปวันนี้ไม่ได้นะ student นะเธอต้องตั้งใจเรียนมากกว่านี้นะ student เด็กชายนาราทิพย์เธอแอบหลับใช่ไหมตอนโปรสอนเนี่ยฮะเข้าหลังอย่าหลับนะเออนั่งดีลูกเออเธอต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้นะนาราทิพย์นะเธอทำมาดีตั้งเพเลยแต่ตอนนี้เธอตีแนวแล้วไม่รู้เหตุอ้างอิงมาแต่ไหนนี่อันนี้เนี่ยฮะ student เด็กชายนาราทิพย์ต้องตอบโปรให้ได้นะว่าไอ้เส้นนี้คือเส้นอะไรเข้าใจไหมเออเว้ย นี่สอนไปไม่เข้าใจเลยเนี่ยโอ้ย ตอบแต่เดี๋ยวได้ไปกี่คะแนนแล้วนาราทิพย์อะได้ไปหนึ่งดาวสองดาวอ้าวนี่พันนี้ไม่ได้รีบรีบออกให้หมดเลยติดลบอ่าติดลบเลยติดลบหนึ่งดาวเลยนาราทิพย์เช่นนี้ไม่รู้มาแต่ไหนนี่นาราทิพย์เธอเป็นเป็นหนี้ครูหนึ่งดาวนะโอเคนะเออเธอนี่ไม่ผ่านและไม่ผ่านวันนี้โอเคไปแรงคนต่อไป
That's my best friend.
ต่อไปของเด็กชายชูวัฒน์นะ student นะเด็กชายชูวัฒน์เด็กชายชูวัฒน์นี่อืมจากการตีแนวแล้วนี่โปรดูแล้วนี่ช่วงเวลาคล้ายๆกับเด็กชายนาราทิพย์เลยนี่เธอลอกการบ้านกันมาชัดเจนเลยนี่เธอลอกการบ้านกันมาชัดเจนเลยกู E U R D J P Y โปรจำได้เธอลอกการบ้านกันมาใช่ไหมฮะเธอนั่งแค่ๆกันเนี่ยโปรเห็นชัวร์เลยเด็กชายนาราทิพย์กับเด็กชายสุวัฒน์เนี่ยอ่ะแต่แนวนี่ให้มาแลตรงนี้เปลี่ยนเทรนเหมือนกันอ่ะอันนี้โปรให้ถูกหนึ่งดาวอันนี้ใช่ใช่ตรงนี้อ่าได้เห็นไหม student โอ้ตรงนี้นี่มีความรู้อย่างหนึ่งนะอันนี้คือของเด็กชายสุวัฒน์นี่จะ advance มาหน่อยนึงธรรมดาถ้าเราตีตาม basic นะ student เราต้องตีตรงนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็กราฟขึ้นไปใช่ไหมแต่ทีนี้นี่มันจะมีการตีแนวอีกแบบหนึ่งก็เรียกแนว doji นำทางนะอันนี้เป็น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 เอ่อ แนวก้นหีบแนวที่ Coach Dome ก็ใช้กันนี่คือเป็นเป็นผู้บัญญัติขึ้นมาของ Coach Dome เป็นผู้บัญญัติแนวนี้ขึ้นมาคือแนว doji นำทางมันคืออะไรนั่นก็คือเกิดการ doji ก็คือเกิดลังเลแล้วเลือกทางอ่ะนั่นแหละเกิด doji แล้วเลือกทางมันขึ้นแรงมันเนี้ยอ่ะอันนี้ก็เรียกแนว doji นำทาง student สามารถเอามาใช้เป็นแนวได้ก็คือพอกราฟมาถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะให้จำไว้นะ student แล้วเกิด doji doji คือการลังเลพอลังเลปุ๊บเลือกทางได้เป็นแท่งใหญ่ๆอะไรแบบนี้อ่ะเขาเรียก doji นำทางก็คือประมาณเนี้ย
Okay.
doji ปุ้งแล้วกราฟลงพุ่งลงมาเป็นแท่งใหญ่มาเนี่ยอ้าวแสดงว่าเขาลังเลพอลังเลเสร็จปุ๊บเขาเลือกทางได้ ก็คือเลือกลงอ่าเราสามารถตีเป็นแนวได้เข้าใจไหม student เมื่อกราฟกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ามีรูปแบบเราก็เข้าได้อะไรแบบนี้นะแต่เรายังไม่ถึงการเข้ารูปแบบอ่าแต่แต่โปรใจแล้วว่าเออที่เด็กชายสุวัฒน์เนี่ยสุวัฒน์ตีอันเนี้ยคือแนวเป็นแนวออกขั้นสูงอีกหน่อยหนึ่งนั่นเองนั้นอ่าเป็น doji นำทางนะอ่าแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าคนไหนเห็นปุ๊บนี่เอาไปใจตีแนวแล้วเข้าออเดอร์เลิศหลาวเนี่ยปันเนี้ยพอได้ยังไม่ทันเรียนถึงแล้วเอาไปทำพี่พอได้ตีแนวนะไม่ได้นะ student นะเรียนให้ถึงก่อนแต่ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยมี doji นำทางนะอ่าเดี๋ยวค่อยไปเรียนกันในแบบเข้มข้นมากกว่านี้อีกในขั้นต่อไปนะอ่าอันเด็กชายสุวัฒน์อันนี้ก็ให้ไปเลยหนึ่งดาวเฮ้ยเด็กชายสุวัฒน์
Okay.
very good เป็นแบบอย่างที่ดีโอ้โหชัดเจนเลย student ออเดอร์ที่สองของเด็กชายสุวัฒน์พอๆกันเลยลอกกันมาเพ <laughs> ลอกลอกมันลอกกันแล้ว student เหรอเธอยอมรับโปรมาได้ดีเธอไปลอกกันมาใช่ไหมกับเด็กชายนาราทิพย์เนี่ยเธออยู่แค่กันเนี่ยโตเห็นอ่ะตีแนวอ่ะถูกหนึ่งดาวอ่าเนี่ยเห็นไหมกราฟกลับลงมาเห็นไหมเป็นเทรนขาลงอ่าเห็นไหมเห็นหัวไหม student เนี่ยเป็นเทรนขาลงเลยนี่อ่าเห็นไหมเห็นไหมปุ้งเห็นไหมเนี่ยโอ้ยจุด high จุด high ที่ต่ำลงไงเห็นไหมต่ำตมลงมาเรื่อยๆนี่อ่ะเป็นเทรนขาลงใช่ไหมพอมาถึงจุดหนึ่งเปลี่ยนเทรนแสดงว่ามีแรงซื้อตรงนี้นี่ตีไส้กับตีเนื้อโป้งอ่ะถูกสุดยอด very good มากเด็กชายสุวัฒน์เธอนี่เก่งจริงๆอ่าแล้วก็มาถึงตรงนี้ปุ้งตรงนี้มีแรงขายอยู่เห็นไหมแนวตรงนี้ก็มีแรงขายแล้วพอมาเปลี่ยนเทรนตรงนี้แสดงว่าตรงนี้มีแรงขายครับทีลงมานี่เห็นไหม student พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บกราฟก็ไม่ผ่านไงแท่งเทียนมันไม่ผ่านเห็นไหมเป็นแท่งใหญ่ๆปุ๊บต่อมาอ่อนแรงเห็นไหมเล็กลงก็คืออ่อนแรงลงนั่นเอง student แท่งต่อมาเลยแดงลงมาเลยเห็นไหมอ่าแสดงว่าแนวตรงนี้มีแรงขายเปลี่ยนเทรนได้เห็นไหมจากเทรนจะเป็นขาขึ้นขึ้นไปนี่ตรงนี้ก็เป็นแนวได้เห็นไหมมีจุดยืนยันสองจุดตรงนี้ของเด็กชายสุวัฒน์นี่เป็นขั้นพื้นฐานเลยเป็นเป็นขั้นไม่ใช่พื้นฐานนะขั้นสูงกว่าเดิมหน่อยนี่อ่าเด็กชายสุวัฒน์เธอสุดยอดมากเลยเอาไปเลยสองดาวโอ้ยเก่งเนี่ยเด็กชายสุวัฒน์นะเธอนี่สุดยอดเลยต้องได้รับเกียรติคุณเกียรติบัตรเกียรตินิยมเลยเนี่ยพันเนี้ยดีเด่นดีเลิศประเสริฐศรีดีมากดีเยี่ยมมากขอบใจมากดีมากๆนะนี่แต่ของเด็กชายสุวัฒน์อันนี้โอ้โหสุดยอด student ให้แลให้แลตรงนี้เป็นอ่าแรงขายใช่ไหมแรงขายปุ้มให้สังเกตว่าตรงนี้นี่นี่นี่มีการทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ลงอ่ะทดสอบหกครั้งนะตรงเนี้ยเห็นไหมทดสอบหกครั้งแล้วไม่ผ่านแสดงว่าอะไรแข็งแรงเป็นคุณสมบัติของแนวแข็งแรงไหม student ใช่เอาไปเลยหนึ่งแต้มตีหัวตีไส้ตีเนื้อพันนี้ถูกต้อง very good นะ student พอมาแลอันล่างพอมาแลอันล่างนี่อ่ากราฟวิ่งเป็นกรอบ sideway เล็กๆตรงนี้อ่าวิ่งเป็นกรอบ sideway เห็นไหมก็สามารถตีได้เป็นกรอบเล็กๆนะอ่าตรงเนี้ยอ่าตีหัวตีตีไส้กับตีเนื้อโป้งอ่ะนี่ตรงนี้อ่าเห็นไหมพอกราฟกลับลงมาปุ๊บเขาก็ยังไม่ทะลุสักทีเดียวเขายังวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยเขาอาจจะกลับขึ้นไปก็ได้นะเป็นเป็นกรอบ sideway เล็กๆเอาให้ถูกตรงนี้สวยงาม ตรงนี้ข้างล่างนี่กราฟหมูแรงขายลงมาชัดเจนเห็นไหมแรงขายออกมาชัดเจนมาเนี้ยโอ้โหทำที่พอได้แรงขายเขาบอกเฮ้ยหมดสัวอย่ามาสู้กับเรานะเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ของแรงขายอะไรแบบนี้แต่เจ้าถิ่นก็มายอมไหมพอมาถึงตรงนี้เห็นไหมตามที่เราเรียนกันมา student เข้าใจไหมพอลงมานะ student ก็หมูแรงซื้อตรงนี้ก็ไม่ยอมมันมีแรงซื้ออยู่ตรงนี้แรงซื้อแรงซื้ออ่าแรงซื้ออยู่ข้างใต้อ่าแรงซื้อไม่ยอมไม่ยอมไม่ราคาถูกไปมากกว่านี้ก็ผลักกราฟขึ้นไปอ่าแสดงว่าตรงนี้นี่อืมตีถูกมากนี่ตีไส้แต่อันนี้ advance มาหน่อยพอตีไส้แล้วตรงนี้ก็ยังมีแบบเป็นลังเลอยู่ใช่ไหมยังไม่ตัดสินใจยังไม่ขึ้นแต่พอแท่งต่อมาค่อยขึ้นเขาก็เลยมาตีที่ไส้ตรงไอเนื้อตรงนี้โอ้โหนี่ advance ขึ้นในคนนี้นี่โอ้โหเด็กชายสุวัฒน์ bravo bravo เลยชายสุวัฒน์เอ๋ยเธอเยี่ยมมากเธอเอาไปเลยสามดาว เยี่ยม โปขอตบมือให้เธอเธอเยี่ยมมากเอาไปเลยสามดาวนะเด็กชายสุวัฒน์เยี่ยม very good มากเลยเนี่ยอ่าต่อไปไปดูการบ้านของอีกคนนึง
That's my best friend.
เด็กชายชงยศนั่นเด็กชายชงยศอ่ะโอ้มาแล้วคุณสมบัติกันเนี่ยอ่ะตีเป็นกรอบ sideway เลยคนนี้สุดยอด very good นี่แนวต้านนี่เอาทดสอบหนึ่งสองอันนี้ต้องนับสามนะสี่แล้วก็ห้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นเทรนขาลงอ่าพอกราฟกลับขึ้นมาก็ไม่ผ่านจุดนี้ยังไม่ถึงแนวดีนะ student ก็ลงไปฮะผ่านเด็กชายโซเอ่อชงยศอ่าอย่างนี้ very good แจมพอกราฟกลับลงมานี่มีแรงขายมหาศาลเลยตรงนี้ student เห็นไหม แรงขายมหาศาลเลยทีเนี้ยปุ๊บแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเห็นไหมตูกตูกโอ้โห เยี่ยมเนียนกริปแบบนี้ student เนี่ยเป็นแนวคุณสมบัติของแนวแข็งแรงไม่ผ่านอีกแล้วนี่ทดสอบหลายครั้งแล้วไม่ผ่านแล้วก็เปลี่ยนเทรนได้ด้วยแอบเห็นไหมเยี่ยมมากเด็กชายทรงยศเอาไปเลยหนึ่งดาวโอ้โหเด็กชายทรงยศออกการบ้านข้อที่สองคล้ายเดิมเลยโอ้ยเนี่ย student พอกราฟช่วงเวลาเดียวกันและสกุลเงินที่มีแบบ E U R หรือว่า ยู เอส ดี หรือลงท้าย จี เอ พี วาย ยู เอส ดี อะไรแบบนี้การวิ่งของมันก็จะคล้ายๆกันถ้าลงท้ายเหมือนกันอะไรแบบนี้นะก็จะได้อ่าเอ่อการตีแนวที่คล้ายๆกันนี่เหมือนเด็กชายทรงยศนี่อ่าอันนี้คือคุณสมบัติอะไรของแนวแข็งแรงนี่เห็นไหมมีตีที่ใช่อ่าได้เห็นไหมทดสอบหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแล้วไม่ผ่านอ่านี่ตีที่เนื้อเลยนี่ที่เนื้อตรงนี้อ่าโอเค และพอตรงนี้ใช่ไหม student นี่นี่เป็น doji แล้วก็กราฟขึ้นไปเห็นไหมกราฟวิ่งเป็นพอกราฟทะลุขึ้นมาปุ๊บกราฟวิ่งเป็นกรอบ sideway อ่าเป็นกรอบ sideway ปุ้งปุ้งเนี่ยพอกราฟจริงๆแล้ว sideway มันจะไม่แบบว่าตามที่เราเรียนในเรื่องเทรนเรื่องอะไรใช่ไหมมันจะไม่ได้วิ่งแบบเสมอกันอยู่แล้ว student มันก็จะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยนอมแนมนอมแนมแต่จะภาพรวมเขาก็จะเป็นกรอบนะเป็นกรอบ sideway อะไรพันนี้เข้าใจไหม student โอเคนะก็นี่อ่ะเด็กชายชงยศก็ตีแนวตรงนี้ปั้งอ่ะผ่านโปรให้ผ่านมากสวยงามมากแต่อันนี้จะเป็นกรอบ sideway เล็กๆหน่อยนะไม่ได้กรอบใหญ่เท่าไหร่แต่ very good เยี่ยมรับไปเลยสองดาวนะโอเค อ๋อเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยชงก็เลยเธอไม่มีความ advance ในการ เลือกแนวเลยหรือว่ากราฟช่วงนั้นมันเป็นปานนั้นวะเอ้ยเว้ยอ่ะเอาเรามาแลเรามาแลอ่ะนี่ก็เป็นกรอบ sideway เหมือนเดิมเลย student เลยอ่ะเนี่ยอ่ะให้ผ่านไม่มีอะไรเลยนี่อ่ะอ่ะให้ผ่านอ่ะอ่ะเด็กชายชงยศตอนแรกเธอได้ไปเท่าไหร่นะสองดาวแต่ดูแล้วเธอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะโปรขอหักเธอให้ลบสองดาวนะเธอติดโปรและสองดาวเพราะว่าเธอหากราฟที่มันง่ายเกินไประดับสิทธิ์ของโปรแล้วลูกนั่งยืนอย่าหลับลูกอ่ะแน่ อย่าหลับ แน่ อย่าไอ้อย่าลูกเอ้ยอย่าอย่าอย่าตังง่ายลูกอย่าตังง่ายลูกเอออย่าง่ายลูกอ่ะเธอไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยชงยศอย่ามาทำยิ้มใส่โปรวันนี้นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกรู้จักรู้จักนะคนนี้โปรรู้จักนะ <laughs> นะเธอเอาแต่กราฟเหมือนกันมาพันนี้ไม่มีความเป็นเทพในเด็กสองสิทธิ์เป็นเป็นสิทธิ์โปรเลยนะเธอติดลบสองดาวให้โปรแล้วเดี๋ยววันหลังโปรเขาไปเอาคืนนะจงยศเธอจำไว้นะเธอติดโปรแล้วอ่ะเนี่ยเพราะว่ากราฟเธอเหมือนเดิมเพเลยไม่เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะโอ้ไม่ให้โปรได้โชว์ฝีมือในการอ่าตรวจการบ้านเลยนะเออไปหมดสามคนแล้วต่อไปไปดูคนที่สี่คนที่สี่อยู่ในนี้
That's my best friend.
โอ้โห คนนี้ไอ้ยาเด็กชายคณิสอนโอ้โห อะไรของมันล่ะนี่หาโอ้โห คาถาแยกเงาภาพลวงตาเลยนี่ฮะตีแนวคาถาอะไรของมันล่ะนี่โอ้โห ปะกุลลุนจ้องตีแนววันนี้โอ้โห เด็กชายคณิสอนติดลบสิบไปเลยตีวันนี้แกล้งโปรชัดๆไอ้โปรตาลายไม่ได้ไม่ผ่านไม่มีความกรุณาเมตตากตวาทีเวจีวาจาเอ้ยคนนี้ไม่ได้ติดลบสิบดาวคนนี้ติดโปรไว้สิบดาวนะคณิสอนโอเคอ่าอะไรอันนี้ส่งอะไรอันนี้เด็กชายคณะคณะพรครูให้ส่งภาพตีแนวไม่ใช่ตีแมวเข้าใจไหม student โอ้โหเด็กชายคณะพรเธอเป็นรองหัวหน้าห้องด้วยนี่เธอเป็นรองหัวหน้าห้องแล้วเธอทำพันนี้ไม่ได้นะโปรขอให้เธอติดลบสิบดาวเหมือนกันเลยเด็กชายคณะพรเพราะว่าเธอเป็นแบบอย่างของ student ทุกๆคนเธอเป็นรองหัวหน้าห้องนะเธอมาส่งภาพแบบนี้ล้อเลียนครูล้อเลียนโปรไม่ได้ไม่ผ่านโอเคอ่ะจบเด็กชายคณะพรติดโปรสิบดาวนะอ่าแล้วเด็กชายอะไรอ่ะนาราทิพย์นาราทิพย์นาราทิพย์ติดโปรสองดาวอ่าเด็กชายทรงยศสองดาวอ่าเด็กชายคณิสอนสิบดาวเด็กชายคณะพรนี่คณะพรก็สิบดาวเลยไม่ได้ส่งภาพแบบนี้มาให้ตีแนวไม่ใช่ตีแมววันนี้ ไม่ได้ student เลยโอเคไหมโอเคอ่ะมาอ่ะต่อไปก็อ่ะจบแล้ววันนี้อ่ะเรื่องการตีแนวก็โปรก็ขอบคุณ student ทุกๆคนเลยนะที่ว่าเออส่งภาพตีแนวมาอะไรแบบเนี้ยนะก็จะได้รู้ไงว่าที่เราสอนไปเนี่ยอ่า student ที่เรียนไปเนี่ยอ่าสามารถที่จะเอาไปตีแนวเข้าใจไหมอะไรแบบเนี้ยเข้าใจถูกหรือเปล่าในการที่เราสอนไปอะไรแบบเนี้ยโอเคไหม student อ่ะคลิปนี้ก็จะลงในวันนี้นะต่อไปก็จบแล้วในการอ่าตรวจการบ้านของวันนี้นะ student นะอ่าก็โปรก็ขอบขอบใจทุกๆคนเลยว่าที่ว่าส่งการบ้านกันมานะตอนนี้โปรคอแห้งแล้วเนี่ย <coughs> มารัดคอโปร นะก็อ่าโอเคต่อไปเนี่ยในคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะไปเรียนในการเข้าออเดอร์กันแล้วนะ student นะคราวนี้จะเข้าออเดอร์กันแล้วออเดอร์ออเดอร์ rejection นะนะเราก็จะสามารถไปทำกำไรกันได้แล้วทีเนี้ยโอ้ยทีนี้แหละแม่เอ้ยทำเลอทำท่ากันได้แล้วเพราะว่าเราเทพแล้วคราวนี้มีมีเทคนิคแล้วมีเทคนิคนะ student นะโอเคสำหรับวันนี้นะก็แต่เพียงเท่านี้เลย student ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โปรกันนะกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยอ่านะสำหรับ people ที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมถ้าสนใจอยากเป็น student ของโปรก็อ่ะมาไปดูที่ใต้ล่างเลย description เนี่ยอ่ามีลิงก์สมัครได้ก็ไปสมัครเอานะ student นะแล้วก็มาเรียนพร้อมๆกันมีคลิปหลากหลายเลยช่องเนี้ยไอของโปรเนี่ยมาขึ้นมาเลยเปรี้ยงมีโปรสอนมาแล้วใส่ห้าคลิปแล้วว่าเป็นไงนั่นแหละก็ไปแลได้นะ student นะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะอ่ะโอเคโอเคอ่ะ Please stand up. Thank you student. See you again next time. อย่าหลับตะลูก เอาขึ้นมาลูกอ่าวันนี้ไม่ค่อยได้คุยกับน้องมุดฉังเลยวันนี้เพราะว่ามัวแต่ตรวจการบ้านนะลูกนะ บ๊ายบาย student.